สุดปังแฟนคลับเซอร์ไพรส์วันเกิดนางเอกสาว ช่วยสานฝันให้เป็นจริง ทั้งสวยและเก่งมากๆสำหรับนางเอกสาวเบสรักษ์วนีย์คำสิงห์ลูกสาวคนเก่งของสมรักคำสิงห์โดยเราจะเห็นผลงานการแสดงและผลงานหลากหลายด้านของเธอผ่านจอแก้วและโซเชียลอยู่มากมาย ซึ่งเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมาเป็นวันเกิดของเธออายุครบ ยี่สิบสอง ปี ล่าสุดก็มีการจัดงานวันเกิดและทางด้านแฟนคลับก็ได้สานฝันให้สาวเบสด้วยการปิดคาเฟ่ให้เป็นของเบส เพราะความฝันของเบสคืออยากเปิดร้านคาเฟ่ โดยสาวเบสก็ได้รวบรวมภาพปาร์ตี้วันเกิดนี้มาให้ได้ชมกันด้วย พร้อมระบุแคปชั่นว่า ยี่สิบหกจุดศูนย์ห้าจุดสองพันยี่สิบสอง วันเกิดแม่ และ ยี่สิบเจ็ดจุดศูนย์ห้าจุดสองพันยี่สิบสอง ขอบคุณทุกคนนะคะ ความฝันเบสคืออยากเปิดร้านคาเฟ่ของตัวเอง เหมือนทุกคนสานฝันให้เบสเลย ปิดคาเฟ่ให้เป็นของเบส ดีใจมากๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ไม่รู้จะพูดคำไหนเลย เบสรักทุกคนมากๆ ขอบคุณที่รักเบสนะคะ อยู่แบบนี้นานๆและตลอดไปเลยนะ จะน่ารักอบอุ่นขนาดไหนไปชมกันจ้า